สวัสดีทุกคนด้วยผม วันนี้อยู่เกม Roblox เช่นเดิมผม วันนี้อยู่ใน map Find the Bacon ของผมก็คือแบบแบบน่าจะเป็น map หาเบคอน hair อะไรประมาณนั้นผม เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาหน้าปกมันเป็นเบคอนหลากหลายมากผมก็แสดงว่าน่าจะเป็น ก็ห้าก็น่าจะเป็นให้หาเบคอนหลาย ๆ แบบผม ซึ่งแบบนี้ Mix Q เขาขอผมมาผมผมก็เลยมาทำให้โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มหา bacon hair กันเลยผมตัวแรก ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ได้ normal bacon ของเบคอนธรรมดา โอเค เป็นเบคอนเราจะนั่งทำไมโอ้ย เราไม่ได้นั่งมาเล่นนะ แล้วเราเราจะหาเบคอน เอ้ย ตัวนี้เราเก็บได้ไหม If you have joined the group please join to get it เขาบอกว่าให้เข้ากลุ่มแล้ว แล้วเขาจะให้เรา เออ เราผมเก็บไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้าไปเข้ากลุ่มแล้วค่อยมาเอาแล้วกัน โอเค นี่ไงตัวที่สอง เบคอนน้ำแน่เลย เพราะมันอยู่ในน้ำใช่ไหม เก็บได้ไหม นี่ไง water water bacon เบคอนน้ำผม โอ้โห นายไม่หนาวบ้างเหรอเบคอน นายอยู่ในน้ำอ่ะ โอ้โห ตัวเป็นน้ำทั้งตัว เอ้ย แล้วนี่หินอะไรเนี่ย ให้กระโดดขึ้นไปอ่ะ ตรงนู้นน่าจะมีเบคอน ผมว่านะ เพราะเขามี parkour ให้เล่นนะผม parkour แบบนี้แสดงว่าน่าจะให้ นี่ไง เจอแล้วตัวที่สอง Rock Bacon นะผม โอเค ง่ายได้ผมได้สามตัวแล้วตัวนี้ ตอนนี้ มีตัวอะไรบ้าง อ้าว ผมจะตายทำไมเนี่ย ผมจะกดดูเบคอนอะกดตรงไหนอะดูเบคอนอะตรงนี้เหรอ นี่ไง มีร้อยสิบตัว แล้วก็ผมหาไปได้แล้วสามตัว โอเค มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่บอนี่คือ normal bacon นะผม เบคอนธรรมดา นี่วอนี่เบ water bacon ผม เบคอนน้ำ อันนี้ rock bacon ก็คือเบคอนหิน มีหลายเบคอนเลยครับผม jumping bacon โอ้ มีหลายอัน มีซอมบี้ด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมปิดไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยหาเบคอนตัวใหม่ ตรงแถบต้นไม้ไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยวผมหาก่อน ตรงต้นไม้น่าจะมีแหละ หรือเปล่า นี่ไง เจอแล้วตัวหนึ่ง Leaf Bacon นะผม แล้วก็ไปตรงไหนต่อดี ตรง ตรงไหนดีนะ อืม นี่อะไรเอ่ย นี่ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม นี่อะไร อะไรสีขาวๆข้างล่าง มีแปะด้วยผม ไม่รู้คืออะไรรหัสแน่เลย อืม มันต้องมีสักที่มั้ง มันต้องมีแบบหลายๆที่มั้ง อ่ะทำไมเพื่อนแหลก อะไรกันเนี่ย มีเบคอนไหมแถวเนี้ย บนต้นไม้ไม่รู้มีหรือเปล่า น่าจะมีสักตัวหนึ่ง มีตรงไหนบ้าง มี leaf แล้วใช่ไหม leaf bacon ได้แล้ว เอ้ย ตรงโน้นเป็นป่าไผ่ เฮ้ย เหมือนมี parkour ให้กระโดด เขาให้เรากระโดดหรือเปล่า ข้างบนเหมือนเป็นเบคอน เบคอนอะไรสักอย่างไม่รู้ กระโดดกลับกันไป ตรงนี้เหมือนจะยากอยู่เหมือนกันนะผม กระโดด กระโดด parkour ก็เหมือนเดิมผม ใครยังไม่กดติดตาม กดให้ผมด้วย ผมจะได้มี ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผม แล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาผม ผมจะทำให้นะ ถ้าผมว่างนะ ผมต้องดูเวลาด้วย ผมว่าว่างหรือเปล่า โอเคไหม ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมเราต้องเก็บเบคอนไอตัวข้างบนนี้ก่อน อึ๊บ เอ้ย แพนด้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเลย ตกจนได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรผม คนเรามีพลาดกันได้ เราเอาความพลาดนั้นไปเป็นประสบการณ์ แล้วก็ปรับปรุงใหม่ให้เราทำใหม่ครับผม โอเคฮึบ ทางนี้ได้นะอึ๊บ เย่แพนด้าเบคอนนะผม ตรงนี้เป็นเลขหกเป็นรหัสเหรอ รหัสแหละ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมิกซ์คิวด้วยผมที่ให้รหัสผมมาใส่ rainbow bacon อะไรสักอย่างผมเดี๋ยวผมค่อยไปเอาแล้วกัน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมเหมือนเป็นรหัสเออเขาให้ผมก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงนะผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาเบคอนกันต่อครับผม เบคอนมีตรงไหนไหมเฮ้ยตรงนู้นเป็นโจรสลัดเหรอ วัดดี้เบคอนโจรสลัด นายอยู่นี่ อ้าวนี่ไม่ใช่โจรสลัด <laughs> นี่มัน fisherman bacon นะผมเบคอนนักตกปลา เป็นนักประมงนะผม อันนี้อะไร นี่ อันนี้น่าจะเป็นโจรสลัดแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เออใช่ pirate bacon นะผม เบคอนโจรสลัด โอเค ครั้งนี้ทายถูกบ้างหน่อย มีตรงไหน ข้างบนมีไหม ไม่น่าจะมี โอ้ ตรงนี้ปักกัวยาก ปักกัวยากมากเลยตรงนี้ อึบอึบค่อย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 อึบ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 โอ้โห ตกน้ำจนได้ โอ้ยเขาเขาให้เรื่องใหม่ตรงนี้ อ๋อ โอเค ยังโอเคเดี๋ยวผม อึบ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  อึบโอ้ยทำไมมันแหลกๆเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันเอ้ย ผมต้องได้ ถ้าพ่อถ้าไม่ได้ผมจะไม่หยุดเด็ดขาด หยุด เอ้ยเอ้ยอย่า อย่าพอแล้ว พอแล้ว โอ้โห ไอเกมนี้ ผมต้องการเบคอนตัวนั้น ผม ผมไปที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ โอเค กินเวลาไปเยอะกัน มากเลยผมตอนนี้ เดี๋ยวผมไปหาตัวอื่นดีกว่า เบคอนตัวนี้เดี๋ยวค่อยผม ผมค่อยไปเอาใหม่ หาในห้องน้ำก่อน เฮ้ย ตรงนู้นเบคอนตัวใหญ่จัง เฮ้ย ในร้านค้า นี่ไง เจอละ อีกตัวหนึ่งแคชเชียร์เบคอน แล้วตามผลไม้เรามีนะ มันมักจะซ่อนตามผลไม้อะไรแบบนี้ มีไหมกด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 ไม่น่ามี ไปต่อ แต่แถวนี้มีไหม เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย มัดเบคอนเหรอ นี่แหละโอ๊ย ในท่อ ในท่อมีเหรอ นี่ไง งู เก็บดิ เออ snake bacon ได้หลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าเอาตัวอื่นก่อน ไอตัว ไอตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปเอาอีกทีหนึ่ง นี่ไง ตัวหนึ่ง อุ้ย jump scare เบคอน jump scare ด้วยแฮะ ผมต้องกลับไปที่เดิม เฮ้ย ตรงนี้ มีอะไรไหม ไม่มี กลับ กลับ กลับไม่ได้ ต้องกลับไปทางเดิมผม ไม่งั้น ไม่งั้นเรากลับไม่ได้ผม นี่เหรอ jump scare เบคอน โอ้มีเลือดติด โอเค เข้าใจได้ว่าทำไมเป็น jump scare เบคอน เรากลับกันเลย เดี๋ยวเราตาย ไม่ตายหรอก ดูนี้มันน่ากลัว บรรยากาศยิ่งหลอนมาก กลับสิ กลับไม่ได้เหรอ กลับสิ ต้องกลับทางไหนอะ ต้องกลับต้องหาทางใหม่ใช่ไหม ผมต้องไปหาทางใหม่ กลับทางนี้เหรอ อึบ กลับสิ กลับไม่ได้ ต้องกดเหรอหรือเปล่า กลับไม่ได้ผม เบคอน jump scare อย่ายุ่งกับเรา เอ้ยผมอยากกลับบ้านผมจะกลับบ้านยังไง กลับสิ กลับสิ โอเคผมงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ผม โอเคผมเป็นไงบ้างของสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมนะผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมผ่านด่านเลยแล้ววู้ฮู้ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับผม โอเค เราได้นายแล้วเบคอน นายนี่เล่นเอาเราเหนื่อยเลยนะเบคอน เราอยากจะต่อยกับนายมากเลย แต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะผมผมเล่นนอกคลิปนะ ไม่ได้เล่นในคลิปโอ้โห ตอนนั้นก็คือแบบ คือเหนื่อยมากเลยครับผมก็คือกว่าจะผ่านมาได้ผมดูดิ โดยเฉพาะไอ้ตรงนี้ผมไอ้ตรงนี้มันหมุนหมุนสองอันโอ้โหใครเล่นนี่หัวร้อนแน่นอนผม เอาแล้วใคร add มาเนี่ยไม่ add ไม่ใช่ตกลงไปนะไม่งั้นเสียดายมากเลยผม โอเค ในที่สุดเราก็ได้นายสักที fish bacon เอ้ย ไปละ บ๊ายบายครับผม